สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดนะคะ แดนเนรมิตเนาะ ตลาดนัดสำหรับคนเมืองนะคะ จัดอยู่ใน สถานที่ที่เคยเป็น <coughs> สวนสนุกของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะคะ ก็คือแดนเนรมิตเก่านั่นเองเนาะ ตัวปราสาทยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีเครื่องเล่นแล้วเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นตลาดนัดแทนนะคะ ซึ่งตลาดนัดตรงนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆ อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ติดกับโรงเรียนหอวังเนาะ แล้วก็ติดกับโลตัสนะคะ สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้ หรือจะขับรถมาจอดก็ได้นะคะ เขามีที่จอดรถให้ ค่าที่จอดรถก็แค่ สามสิบ บาทเหมาๆเนาะ เรียกว่าถูกมากๆ แล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ แบ่งออกเป็นโซนนะคะ มีโซนด้านหน้าที่ติดกับถนนก็คือจะเป็นโซนของกินนะคะ จะมีร้านค้าต่างๆมากมาย ร้านเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านแบ่งเป็นสัดส่วนเป็นโซนอย่างดีเลยนะคะ มีครบทั้ง อาหารคาวหวานนะคะ นานาชาติเนาะ มีทุกอย่างอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ มีทั้งที่ตั้งเป็นบูธตรงกลาง แล้วก็มีร้านที่เป็นร้านจริงจังล้อมรอบนะคะ ซึ่งจากที่สังเกตนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาเป็นร้านประเภทที่ว่าทุกอย่าง ยี่สิบ นะคะ ยำ ยี่สิบ ข้าวต้ม ยี่สิบ อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันแบบมันเป็นเมนูที่เรียกว่าสบายกระเป๋าอร่อย แล้วก็สนุกสนานดีเนาะ บรรยากาศก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ มีลมพัดผ่านเนาะ แล้วก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ อบอุ่นนะคะ ส่วนโซนด้านหลังเนาะ ก็จะเป็นโซนที่มีเครื่องเล่นนะคะ มีชิงช้าสวรรค์ มียิงเป้า มีรถบัมป์นะคะ มีข้าวของทุกอย่างเนาะ มีเพ้นท์ มีระบายสีได้นะคะ ก็เรียกว่าสะดวกครบนะคะ เสื้อผ้าก็มีเครื่องประดับข้าวของนะคะ ก็มีกรุบกริบนะคะ แต่ที่เน้นหลักๆ แล้วก็อยากให้มาลองกันก็คือ ร้านอาหารโซนด้านหน้ามากกว่านะคะ อร่อยถูกแล้วก็ครบจริงๆนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ตลาดนัดแดนเนรมิตนะคะ ติดกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ สถานีเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่ามีอะไรบ้างเนาะ